คำพูดของกิมลองทำให้ประสาทของผมชาดิกไปชั่วขณะ ความหวาดวิตกต่อการเดินทางเข้าไปในขุมกำลังของข้าศึกเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาเกาะกลุ่มหัวใจของผมทีละน้อย ชั่วอึดใจความกลัวอันเป็นจิตสำนึกที่แท้จริงของมนุษย์ก็จู่โจมเข้ามาหาผมจนสถานไปทั้งร่าง หมวดคำลือเอื้อมมือข้างหนึ่งไปจับแขนของกิมลองที่ทอดวางอยู่บนพวงมาลัยรถจี๊ป ปากก็บ่นพึมพำออกมาเบาๆขอบใจกิมลองข่าวกรองของเธอทำให้แผนจู่โจมเข้าไปแย่งตัวเชลยศึกในค่ายทหารรัสเซียของพวกผมต้องพลอยถูกระงับลงไปด้วย ขอบใจที่ยืดวันตายของผมออกไปอีกครั้ง กิมลองไม่ตอบเธอใช้มือข้างหนึ่งขึ้นไปแตะริมฝีปากทำอนัตสัญญาณไม่ให้หมวดคำลือพูดอะไรออกมาและใช้มือข้างเดียวกันนั้นจับมือหมวดคำลือออกจากแขน พร้อมกับชะลอรถที่จุดตรวจ รอจนกระทั่งทหารเวียดนามเหนือตรวจค้นรถเรียบร้อย จึงพารถออกจากประตูรั้วลวดหนามมุ่งหน้าเข้าหากองรักษาการด้วยท่าทางเครียดขรึมจนผิดปกติ หลังจากผ่านกรรมวิธีคืนบัตรผ่านเข้าค่ายทหารรัสเซียเรียบร้อยแล้วกิมลองก็พารถจี๊ปห่อตะบึงไปบนถนนด้วยความเร็ว จนตัวถังรถจี๊ปโกโลโกโสคันนั้นแทบจะหลุดกระเด็นออกไปเป็นชิ้นๆเมื่อผ่านกองรักษาการมาไกลพอสมควรกิมลองก็ชะลอรถหันไปชำเลืองดูเบื้องหลังแล้วหักพวงมาลัยเลี้ยวขวับเข้าไปตามเส้นทางเล็กๆซึ่งรกรุงรังไปด้วยพืชล้มลุกนานาชนิด และจอดอยู่ใต้ต้นขนุนซึ่งลับสายตาจากถนนใหญ่ไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ผมกับหมวดคำลือยังนั่งงงเป็นไก่ตาแตกอยู่บนรถ กิมลองก็กระโดดลงไปด้วยท่าทางที่รีบร้อน พร้อมกับใช้มือข้างหนึ่งดึงเม็ดมะยมนาฬิกาข้อมือของเธอออกมาจนสุด และเดินรอบๆรถ มือข้างที่สวมนาฬิกาอยู่ถูกยื่นออกไปสัมผัสกับส่วนต่างๆของรถ ทำอากัปกิริยาเหมือนจะตรวจหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ในที กิมลองเดินวนเวียนรอบๆรถจี๊ปหลายครั้ง สายตาของเธอจ้องเขม็งที่หน้าปัดนาฬิกาด้วยท่าทางเคร่งเครียดเอาจริงเอาจัง ผ่านไปเกือบห้านาทีเธอจึงกดเม็ดมะยมนาฬิกากลับเข้าที่เดิม พร้อมก้าวเท้าขึ้นมานั่งบนรถจี๊ป ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เกือบไปแล้วผู้หมวด กิมลองลืมนึกถึงเครื่องส่งวิทยุของพวกมันถนัดใจ นึกเจ็บใจความเผลอเลอของตัวเองที่พูดถึงแผนการเคลื่อนย้ายเชลยศึกไปภูผาไซในขณะที่อยู่บนรถ จากพฤติการที่พวกมันถูกขโมยวิทยุในคลับเมื่อคืน พวกมันอาจจะสงสัยกิมลองและอาจซุกซ่อนวิทยุดักฟังคำพูดของพวกเราเอาไว้บนรถจี๊ปในขณะที่พวกเราขึ้นไปบนสถานีวิทยุก็ได้ กิมลองใช้มินิเรดาร์ตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าไม่มี ใจหายหมด ในขณะที่กิมลองพูดนั้นผมก็ชำเลืองดูมินิเรดาร์ซึ่งแฝงอยู่ในรูปนาฬิกาข้อมือที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นที่ข้อมือของกิมลองด้วยความสนใจ รูปร่างภายนอกของมันก็นาฬิกายี่ห้อไซโกดีๆนี่แหละครับ มินิเรดาร์ของกิมลองทำให้ผมนึกถึงเครื่องเอ็กซเรย์ beacon ที่ผมฝังเอาไว้หลังบ้านของศรีจันทร์ขึ้นมาอย่างถนัดใจ และถ้าผมเดาไม่ผิด ขณะนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นคงจะถูกลุด ขนขึ้นมาไว้ที่แม็กซี่คลับเรียบร้อยแล้ว จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ผมทราบได้ทันทีว่า มินิเรดาร์ก็คือเครื่องดักคลื่นวิทยุที่ใช้แบตเตอรี่ในตัวเองแบบเอ็กซเรย์ beacon นั่นเอง เมื่อดึงเม็ดมะยมออกเครื่องดักวิทยุก็จะเริ่มทำงาน คลื่นวิทยุใดๆที่อยู่ในรัศมีของเครื่องมินิเรดาร์ในระยะ ยี่สิบ เมตร ก็จะปรากฏแสงเหลืองพลางพลายขึ้นมาบนหน้าปัดนาฬิกาเครื่องนั้นทันที และจากประสิทธิภาพของมินิเรดาร์เครื่องนั้นก็เลยทำให้ผมปลอดจากการดักฟังของข้าศึกอย่างสิ้นเชิง พวกผมจะเริ่มออกเดินทางได้เมื่อไหร่ นี่ก็เกือบเก้าโมงครึ่งเข้าไปแล้ว ผมว่าเรามาวางแผนกันที่นี่เลยเป็นยังไง หมวดคำลือเอ่ยแทรกขึ้นมาด้วยท่าทางเอาการเอางานพร้อมกับสอดสายสายตาไปรอบๆด้วยท่าทางระมัดระวังอย่างเต็มที่ รถเมล์เที่ยวแรกสายกำเกลงบ้านนาจะออกเดินทางเวลา สิบโมงครึ่ง พวกคุณจะต้องเดินทางไปภูผาไซด้วยรถเมล์เที่ยวนี้โดยไม่มีทางเลือกพร้อมด้วยสีจันทร์และสีไม้ มินจะเป็นคนนำทางพวกคุณไปเอง ตลอดเวลากิมลองรู้ดีว่าพวกคุณมีความคลางแคลงใจในพฤติการของพี่น้องสองสาวมาโดยตลอด ครั้งนี้มันจะได้พิสูจน์เสียทีว่าพวกเธอทั้งสองคนเป็นคนของฝ่ายไหนกันแน่ การออกเดินทางล่วงหน้าก่อนขบวนคุ้มกันเชลยศึกถึงแปดชั่วโมงย่อมจะทำให้พวกคุณมีเวลาเพียงพอที่จะกำหนดแผนการล่วงหน้าได้เป็นอย่างดี โอเคกลับได้ กิมลองเอ่ยตัดบทขึ้นมาพร้อมกับเอื้อมมือจะไปสตาร์ทรถ หมวดคำลือซึ่งจ้องสายตาไปที่พุ่มข้างๆต้นขนุนรีบหันกลับมาทำสัญญาณให้กิมลองคอยอยู่บนรถ ต่อจากนั้นเขาก็สะกิดให้ผมค่อยๆปีนลงจากรถและคืบคลานเข้าไปหาพุ่มไม้เบื้องหน้าซึ่งมีอาการสั่นไหวผิดปกติผมคลานแยกออกไปทางด้านซ้ายยังไม่ทันจะถึงพุ่มไม้ก็ปรากฏเสียงโครมครามดังสนั่นหวั่นไหวพุ่มไม้เบื้องหน้าไหวโยบยาบเหมือนกระโดนพายุชาวแมวทั้งสองคนวิ่งกระเจิงออกไปคนละทิศคนทางด้วยความตกใจทั้งสองคนร่างกายท่อนล่างเปล่าเปลือยมองเห็นถนัดตา ไม่ต้องพูดอะไรกันมากผมกับหมวดคำลือกระโดดผึงวิ่งไล่จีขับแมวทั้งสองคนอย่างชนิดลืมหายใจ จับมันให้ได้อย่าให้มันหลอดไปได้ หลอดไปพวกเฮาในชิบหายแท้ๆละ กิมลองตะโกนเป็นภาษาแมวเสียงหลงพร้อมกับวิ่งปราดเข้ามาสมทบกับพวกผมอย่างรวดเร็ว ร่างอันขาวผุดเหมือนกับหยวกกล้วยวอมแวมอยู่เบื้องหน้าวิญญาณเก่าของนักรักบี้ฟุตบอลในอดีตได้คืนกลับมาหาผมอีกครั้งหนึ่งผมพุ่งตัวเป็นแนวขนานกับพื้นดินและโถมเข้าหาร่างที่วิ่งอย่างตื่นตระหนกเบื้องหน้า มือทั้งสองซึ่งยื่นเหยียดออกไปกระทบกับต้นขาขวาที่ขาวอวบอุ่มนั้นพอดิบพอดี อันดับต่อมาไหล่ของผมก็กระทบกับก้นกบของสาวแมวผู้นั้นเต็มแรงมือทั้งคู่ของผมโอบรอบสะโพกของเธอเอาไว้เป็นอย่างอัตโนมัติแล้วรวบลูดลงมาที่บริเวณข้อเท้าในลักษณะจับตำแบบ tackle ที่นักรักบี้ฟุตบอลทุกคนขยาดนักขยาดหนา การ tackle แบบนี้ให้ร่างกายใหญ่สู้ใหญ่ขนาดไหนไปไม่รอดหรอกครับล้มตึงทุกรายไป ร่างของสาวแมวล้มลงกับพื้นในลักษณะคว่ำหน้าผมรีบปล่อยมือออกจากข้อเท้าของเธอขยับตัวขึ้นไปล็อกคอเธอเอาไว้พร้อมกับใช้มือข้างหนึ่งอุดปากเธอเอาไว้แน่นกลิ่นสาบสาวฉุนกึกเข้ามาในโสตประสาทความนุ่มนิ่มในขณะที่ร่างของเธอดิ้นไปดิ้นมาเพื่อเอาตัวรอดแสดงให้เห็นว่าสาวแมวผู้นี้มีรูปร่างบึบบับไม่น้อยเลยทีเดียว มีเสียงต่อสู้กันดังอึกอักอยู่ทางด้านซ้ายมือชั่วครู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบ และสภาพสิ่งรอบๆข้างของผมก็เลยเงียบวังเวงไปด้วยจนผมเย็นจะเยือกเข้าไปถึงไขสันหลัง ไอ้ความเงียบวังเวงแบบนี้มันช่างคล้ายๆกับบรรยากาศการตายโหงที่ผมเคยผ่านมาไม่มีผิด ชั่วอึดใจใหญ่ๆกิมลองก็เดินนำหน้าหมวดคำลือตรงเข้ามาหาผมในสภาพที่เสื้อผ้าฉีกขาดและมอมแมมไปทั่ว ลูกพี่ลุกขึ้นสักทีสิครับเล่นนอนกอดของนุ่มๆอยู่แบบนี้เอาเปรียบกันแท้ๆหลอกให้ผมเจอกับของแข็งจนกรามแทบหักเป็นเสี่ยงๆฆ่ามันเลยบิ๊กแมน ประโยคสุดท้ายหมวดคำลือเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษด้วยคำพูดที่เฉียบขาด ตามปกติสัญชาตญาณของทหารรับจ้างที่ผ่านการฆ่าคนมาอย่างวินาศสันตโลย่อมจะถือเรื่องฆ่ากันเป็นของธรรมดาธรรมดาที่จะต้องกระทำเป็นประจำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองสำหรับชีวิตอันเซ็งเคลงของผมในสมรภูมิลาว ผมยอมรับว่าเคยมีความเหี้ยมโหดพอสมควรสำหรับศัตรูที่เคยปฏิบัติการจองเวรกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ให้ตายเถอะครับ เกิดมาผมยังไม่เคยฆ่าผู้หญิงอันเป็นเพศที่อ่อนแอได้ลงคอสักที และยิ่งเป็นผู้หญิงชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่บังเอิญพลัดหลงเข้ามาในทางเดินและแอบรู้เห็นถึงแผนการที่ผมพูดคุยกันเข้าชนิดไม่มีทางหลีกเลี่ยง ซึ่งตามกฎแล้วผมจำเป็นต้องฆ่า ฆ่าเพื่อความอยู่รอดของเพื่อนร่วมทีม ครั้งแรกจิตสำนึกที่อยู่ในโสตประสาทผมเคยมีความคิดว่าผมสามารถฆ่าได้แม้กระทั่งผู้หญิง แต่ครั้นพอถึงเวลาดังกล่าวนั้นเข้าจริงๆสมองของผมก็กลายเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ ความละอายใจพุ่งขึ้นมาเหมือนกับทำนบแตก ความคิดต่างๆนานาสับสนอลเวงอยู่ในสมองจนมือที่ล็อกคอหญิงสาวแมวคนนั้นคลายออกอย่างไม่รู้สึกตัว ครับผมยอมรับกับท่านผู้ฟังอย่างไม่อายใจเลยว่าใจของผมไม่ถึงพอที่จะฆ่าผู้หญิงคนนี้ได้ กิมลองซึ่งยืนยันค้ำศีรษะของผมอยู่เบื้องหน้ากระชากร่างของหญิงสาวแมวผู้น่าสงสารขึ้นมาเต็มแรง ในขณะที่ร่างของสาวแมวยังไม่ทันจะยืนได้เต็มตัวเท่าใดนักกิมลองก็ผิวกายฉากแวบเข้าไปทางเบื้องหลัง มือข้างหนึ่งคล้องฉับเข้าไปที่คอแล้วออกแรงดึงเข้าหาตัวในจังหวะจะโคนที่ต่อเนื่องกันแทบดูมองไม่ทัน ผมเบือนหน้าหนีภาพเหตุการณ์ที่โหดเหี้ยมนั้นแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืนหันหลังเดินกลับไปที่รถจี๊ปท่ามกลางสายตาที่เป็นเครื่องหมายคำถามของหมวดคำลือ ผมไม่เข้าใจคุณบิ๊กแมนเป็นอะไรไปครับเท่าที่ผมเคยเห็นคุณมาคุณไม่เคยมีพฤติการแบบนี้มาก่อน คุณลังเลอะไรหรือครับ หรือว่าคุณเบื่อการฆ่าคนเสียแล้ว หมวดคำลือซึ่งเดินตามผมมาติดๆเอื้อมมือมาจับไหล่ผมพร้อมกับเอ่ยถามขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ คุณบิ๊กแมนไม่จำเป็นต้องตอบหรอกค่ะ กิมลองเข้าใจและเห็นใจในความรู้สึกของคุณได้ดี มันจำเป็นเหลือเกินเพราะเราไม่อาจที่จะหาทางพิสูจน์ได้ว่าหนุ่มสาวคู่นี้บังเอิญหรือว่าจงใจติดตามเราเข้ามาถึงที่นี่ วิธีเดียวที่พวกเราจะทำได้ในขณะนี้คือวิธีที่คุณมองเห็นอยู่แล้ว คุณเป็นทหารคุณย่อมรู้ดีว่าในสงครามย่อมไม่มีคุณธรรมหรือความเมตตาใดๆทั้งสิ้น กลับดีกว่าค่ะเกือบสิบโมงเช้าแล้ว กิมลองซึ่งคงจะเสร็จจากการฆ่าปิดปากสาวแมวผู้น่าสงสารมาอย่างสดๆร้อนตัดบทขึ้นมาพร้อมกับพาผมกับหมวดคำลือขึ้นรถจี๊ปขับออกมานอกถนนมุ่งหน้ากลับแม็กซี่ไนท์คลับอย่างรวดเร็ว รถประจำทางรุ่นเก่ากึกยี่ห้อดอทขนาดหกสูบแบบชนิดสตาร์ทด้วยมือหมุนจอดเร่งเครื่องยนต์เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ตัวถังซึ่งต่ออย่างง่ายๆด้วยไม้ที่เก่าค่ำค่าสั่นไปสั่นมาเหมือนกับเป็นอัมพาต สีสันเดิมของมันผมดูไม่ออกว่าเป็นสีอะไรกันแน่ อำนาจของเครื่องยนต์ที่เร่งจนแสบแก้วหูทำให้สีของตัวถังซึ่งลอกกระเทาะอยู่ก่อนแล้วล่วงลงกระทบพื้นถนนดังเกลียวกราว แตรลมซึ่งควรจะเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ถูกโชเฟอร์รูปร่างอ้วนปีเหมือนกับหมูตอนบีบดังปุ๊ดปุ๊ดเสียงเหมือนกับเรือกาแฟตามริมคลองไม่มีผิด พวกผมทั้งหกคนขึ้นไปเบียดเสียดยัดเยียดกับผู้โดยสารชาวพื้นเมืองที่ยัดทนานอยู่บนรถก่อนแล้ว เครื่องแต่งกายที่กิมลองจัดหามาให้ทำความกลมกลืนให้กับบรรยากาศรอบๆข้างได้เป็นอย่างดี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดบรรจุในกระชุของแต่ละคนอย่างมิดชิด ปืนอูซี่เก็บเสียงถูกห่อด้วยเศษผ้าขี้หลิวและวางเอาไว้บนตักในลักษณะที่พร้อมจะใช้งานทุกขณะ สีจันและสีมาอยู่ในชุดพื้นเมืองของชาวแมวที่ลุ่มล่ามและเชยจนผมอดขำไม่ได้ ผ้าคลุมผมผืนขนาดใหญ่ที่ทำให้พี่น้องสองสาวปลอดจากสายตาของทหารลาวแดงที่คุ้นเคยกับเธอได้อย่างแนบเนียน ก่อนถึงกำหนดการเดินทางเล็กน้อยทหารลาวแดงหน้าตาเหมือนเด็กๆสองคนสะพายอาก้า เดินขึ้นมานั่งอยู่ตอนหน้ารถ พร้อมกับออกคำสั่งให้รถประจำทางออกเดินทางทันที สิบเอ็ดนาฬิการถประจำทางรุ่นเก่ากึกก็เริ่มขยโยกขยเยกไปตามถนนลอยกรวดที่แยกเลี้ยวขวาตรงหน้าค่ายทหารรัสเซียพอดิบพอดี พอพ้นจากปากทางเข้าก็เป็นถนนที่ได้รับการพรางอย่างแนบเนียนจากต้นไม้ขนาดใหญ่ที่โน้มยอดเข้าหากันอย่างเจตนา ความหนาทึบของมันผมลองสังเกตดูแล้วแทบจะมองไม่เห็นท้องฟ้าเอาเลยทีเดียว จากสภาพดังกล่าวต้นไม้เหล่านี้คือการพรางตาธรรมชาติที่สามารถป้องกันการตรวจการทางอากาศจากเครื่องบิน ซี เอ ได้เป็นอย่างดี แน่เสียยิ่งกว่าแน่ทั้งไอ้ปากหมาหรือว่า โอ วี เท็น ต่างก็หมดประสิทธิภาพลงเป็นปลิดทิ้ง เมื่อมาเจอกับเครื่องพรางธรรมชาติเช่นนี้เข้า ผมพยายามสังเกตสองข้างทางอย่างละเอียดถี่ถ้วน สองหรือสามครั้งที่หมดคำลือสะกิดให้ผมระลุดมองดูที่ตั้งปืนต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด ที่ได้รับการพรางเอาไว้อย่างมิดชิด และจากลักษณะท่าทางของทหารประจำปืนทำให้ผมได้รับข่าวกรองชิ้นใหม่เข้าอย่างฟลุกที่สุด ทหารประจำปืนต่อสู้อากาศยานเป็นทหารจีนแดงทั้งสิ้น เมืองกำเกลงมีความสำคัญถึงขนาดก็มีกองพันนานาชาติพาเลทกันเข้ามาตั้งฐานทัพเชียวหรือนี่ แม้กระทั่งมินเองก็มีท่าทีแสดงออกถึงความแปลกใจจนผมสังเกตเห็นได้ชัด เส้นทางกำเกลงบ้านนาดูท่าจะกลายเป็นเส้นทางมรณะสำหรับพวกผมไปเสียแล้วกระมัง จบตอนที่ สามสิบ แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ